บางเสียงเราเพิ่งรู้ว่าคิดถึงก็ตอนที่มันหายไปจากชีวิตของเราแล้ว ตอนเขายังอยู่เรารู้สึกว่าเขาพูดเยอะจัง พูดเรื่องเดิมๆทุกวัน บ่นทุกเช้า เตือนทุกเย็น เหมือนเทปวนซ้ำ กินข้าวหรือยัง กลับบ้านให้ตรงเวลา อย่าลืมพกร่มนะ ฝนจะตก นอนได้แล้ว ดึกแล้วนะ เราฟัง แต่ไม่ได้ใส่ใจ บางทีก็แอบถอนหายใจ แล้วคิดในใจว่า อีกแล้วเหรอ เรารู้สึกเบื่อ เราเงียบตอบ บางครั้งก็เดินหนี เหมือนเสียงนั้นไม่สำคัญ แต่เราคิดผิด เพราะวันนี้เราไม่รู้จะฟังเสียงนั้นได้จากที่ไหนอีก เขากลายเป็นคนบนฟ้า และเสียงของเขากลายเป็นเพียงความทรงจำในหัวของเรา เรากลับมานั่งในห้องเดิม บ้านเดิม แต่ไม่มีเสียงเดิมๆให้ได้ยินอีกแล้ว ไม่มีใครบอกให้เรากินข้าว ไม่มีใครโทรตามตอนกลับค่ำ ไม่มีใครบ่นว่าเรานอนดึกเกินไป ไม่มีใครให้เราเบื่ออีกแล้ว สิ่งที่เราเคยรู้สึกว่าเกินไป กลับกลายเป็นสิ่งที่เราคิดถึงที่สุด บางคืนเราเปิดคลิปเสียงเก่าๆฟังซ้ำ เพียงเพราะอยากได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง แม้จะสั้นแค่ไม่กี่วินาที มันก็อบอุ่นกว่าความเงียบที่เรามี มันทำให้เรารู้ว่า เสียงบางเสียงไม่ได้ดังแค่ผ่านหู แต่มันดังลึกเข้าไปในหัวใจ มันคือเสียงของความรัก คือเสียงของความห่วงใย คือเสียงของบ้าน วันนี้แม้เราจะไม่มีเขาแล้ว แต่เรายังมีสิ่งหนึ่งที่เขาทิ้งไว้ให้เราเสมอ คือ ความรักที่ไม่เคยเงียบหาย เราคิดถึงเขาทุกวัน แม้ไม่มีเสียงของเขาให้ฟัง ในความเงียบเรากลับได้ยินความรักนั้นชัดขึ้นทุกที และเราก็หวังว่า สักวันหนึ่ง เมื่อเรามองขึ้นไปบนฟ้า เขาจะได้ยินเสียงของเราบ้าง เสียงที่กระซิบว่า ขอบคุณที่เคยอยู่ตรงนั้น ขอโทษที่ไม่เคยฟังดีๆ และคิดถึงทุกวันเลย อย่ารอให้ใครบางคนกลายเป็นความทรงจำ ก่อนที่เราจะรู้ว่า เสียงของเขาสำคัญแค่ไหน บางเสียงเงียบไป แต่ไม่เคยหายไปจากใจเรา